ด้วยรักและห่วงใย มีคนเป็นห่วง มีใครไม่รู้หนึ่งตัว ง่วงนะ ง่วงแต่ไม่ยอมไปนอน นั่งเฝ้านอนเฝ้า เขาบอกว่าวันนี้แม่ไม่สบาย แม่ไม่สบาย นั่งเฝ้านอนเฝ้า ไม่ห่างกายเลย ปวดขา ขาบวม เท้าบวม หลังตีนไหม <laughs> หลังตีนบวม เขาให้เอาเท้าแช่น้ำอุ่น แล้วก็ยกขาขึ้นที่สูง เพื่อให้เลือดหมุนเวียน อีหยังนี่แหละ ประมาณนี้แหละ <laughs> เวลาเขายกขาขึ้นสินะ ยกขาขึ้นสูงสิ เราไม่ได้ต้องการเล่นกับเขานะ แต่เราก็มานั่งเฝ้าเขาอยู่นี่แหละ เป็น เขาเรียกอะไรอะ เป็นอะไรที่แบบว่าด้วยรักและห่วงใย <laughs> ด้วยรักและห่วงใยเนาะ โอซินนะ โอ้ เป็นห่วงแม่มากเลยอะ ง่วงนอนก็ไม่ยอมนอนดูดิ โอ้ น่ารักซะเหลือเกิน <laughs> ลูกใครวะ <laughs> โอซิน ลูกใครวะ ลูกใครวะ มาพิจารณาช่วยหน่อย มันเป็นอะไรกันแน่ ตีนบวม เท้าบวม โอ้ย ลูกก็ง่วง แม่ก็ปวดตีน <laughs> มันบ่ได้ปวดนะ มันบ่ได้ปวด มันบ่ได้เจ็บ มันบวม มันบวมอะ หลังเท้าบวมอะ สรุปแล้วมันเป็นอะไรเนี่ย สรุปแล้วเราเป็นอะไรเนี่ย เดินปกติ จะเดินจะเหินก็ปกติ แต่ว่าเบิ่งสภาพด้วยสายตาเฮา โดยที่บ่ต้องส่องกล้อง บ่ต้องอิหยัง คือมันผิดปกติมากเลยอะ มันบวม ไม่ใช่หน้าแมวนะ <laughs> ตีนบวมค่ะ หลังตีนนี่แหละ เท้านี่แหละ หน้าเท้าเขาเนี่ย เหมือนรู้นะว่าเราไม่สบาย เหมือนรู้ว่าเราไม่ปกติอะ เขาก็จะมาแบบคอเคลียร์ จากปกติก็เคลียร์คออยู่แล้ว ก็จะเพิ่มความมาเฟียมากขึ้น <laughs> ง่วงแน่น่ะ ง่วง รู้เลย ง่วง ง่วงมากเลยอะ ขอโทษขออภัยนะคะ ที่ยกเท้าขึ้นมา อยากจะทราบว่ามันเป็นอะไร อยากรู้แค่นั้นแหละ หลังเท้าอะ เป็นคือจั่ง เป็นนูนๆ เป็นคือจั่งมีนุ่มๆ มันบวมหรือมันเป็นอะไรอ่ะ เนี่ย หลังเท้านะ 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 ไม่ใช่หน้าแมวนะ ขออภัยที่ไม่สุภาพ อยากรู้คือกัน เปิดกูเกิลเบิ่งแล้วจักสิเอาโรคอีหยังแหน่ หาเปิดเบิ่งเนาะ เวลาเฮาถ่ายรูป เวลาเฮาถ่ายรูปไปแล้วเฮาก็ไปถามว่ามันคืออะไร มันคือเป็นลักษณะแบบนี้ มันจะ กูเกิลเขาจะบอกเนาะ ตามกูเกิลหาเปิดดูหมดแล้ว ไม่มี ไม่มีคำตอบ มีแต่คำถาม มีแต่คนถ่ายรูปไป เป็นอย่างนี้คือเกิดจากสาเหตุอะไร อิหยังประมาณเนี้ย ถามแมวแล้วแมวก็ไม่ตอบ แมวก็ง่วง แมวก็ไม่สนใจอะไรเลย แมวก็ให้ได้แค่กำลังใจเนาะ ว่าสินะ ง่วงไงเนี่ย ง่วงไงเนี่ย รู้อะไรง่วงไงเนี่ย ง่วงไหมลูก โอ๊ย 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 จะหลับแล้วไม่หลับแล้ว โอ๊ย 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 นวดให้ด้วย อ่ะ นวดให้แม่หน่อยแล้ว นวดให้หน่อย ว้าว นอนดีกว่า <laughs> นอนดีกว่านะ นวดให้หน่อยเดี๋ยว